สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิก ทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่นสองตัวบนนะครับเนาะ อ่ะนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น สองตัวบนเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลัก หน่วยบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน หนึ่งครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกสามบวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับเนาะ อ่ะนะครับเรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปด บวกสาม บวกสามนะครับ เท่ากับสามสิบเอ็ดบวกสองเป็นสามสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสามสิบสี่ บวกสองเป็นสามสิบหกนะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสาม แปด หก สองตัวล่างออกเก้า เก้านะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับคือแปดกับหกนะครับสูตรธุรกิจคำนวณเนาะ แปดกับหก มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ แปดบวกกันสองครั้งแปด สองเอ้ยโทษทีนะครับหกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง บวกสามเป็นยี่สิบห้า บวกสองเป็นยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดบวกสองเป็นสามสิบนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับสามตัวบนออกเจ็ด แปด สอง สองตัวล่างออกสอง สี่นะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือ แปดกับสองเนาะสูตรธุรกิจคำนวณนะครับแปด กับสองนะครับมาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะสองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็น เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง บวกสองเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกสองเป็น สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเจ็ดห้าเก้า สองตัวล่างออกสาม สอง หลักสิบหน่วยบนนะครับคือห้ากับเก้าสูตรธุรกิจคำนวณนะครับห้า กับเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสองเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด บวกสามเป็นยี่สิบสี่ บวกสองเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด บวกสองเป็น ยี่สิบเก้านะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับสามตัวบนออกสาม สี่ เก้า สองตัวล่างออกศูนย์ ศูนย์นะครับหลักสิบหน่วยบนนะครับคือ สี่กับเก้าสูตรเราคิดคำนวณนะครับสี่ เก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับเก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสาม สิบเก้าบวกสามเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า บวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเราก็ จับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะได้ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ดแล้วก็ ห้า เจ็ดนะครับเนาะ สถิตินะครับฮานอย เด่น สองตัวบน วันที่สี่เดือนสองขีดสอง หกสี่นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกทุกๆท่านนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้อาจารย์ด้วยเนาะอ่ะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับเนาะ อ่ะนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนไว้ก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสองตัวบนไว้เพียงเท่านี้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ